สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน วันนี้นำเหรียญพระสายใต้นะครับมาให้ชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พระดีปีลึก เหรียญหลวงพ่อเรืองศรียมณีนะครับ วัดปาดังแปลงไทรบุรี เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ พระดีปีลึกทีเดียว ออกแบบได้สวยงามนะครับ ลักษณะเป็นเหรียญป่าตาลนะครับ รูปทรงคล้ายเหรียญหลวงพ่อคงแห่งวัดชำปางาม เหรียญที่นำมาให้ชมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ รูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ด้านล่างตัวหนังสือหลวงพ่อเรียงศรียมณี สภาพผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ เห็นเป็นพระดีปีลึก นำมาให้ชมกันเหรียญปั๊มครับ หนูห่วงนะครับ ด้านหลัง จะมีเนื้อปลิ้น บอกปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก รุ่นนี้จะไม่มีโค้ดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ยังไม่มีการตอกโค้ด ยังไม่มี number นะครับ ไม่เหมือนพระยุคใหม่ นักสร้างรุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีการตอกโค้ด run number มีประวัติจำนวนการสร้างชัดเจน เพื่อให้ได้เล่นหากันง่ายขึ้นนะครับ ฝากไปด้วยครับ ส่องพระในบ้าน สวัสดีครับ